بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์อัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาน ขอสรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ อธิบายกิตาบุตเตาฮีดนะครับ วันนี้เราก็ได้มาถึงบทที่7นะครับบทที่7มินัชชิรก ลุบซุลฮัลกะฮ์ วัลค็อยตวะนะฮวิฮิมาลิรอฟอิลบะลาเอาดัฟอิฮิ นะครับบทว่าด้วยเรื่อง การทำชิริกนะครับได้แก่การสวมใส่ ห่วงกำไลนะครับ ข้อมือหรือข้อเท้าและผูกเส้นด้ายหรืออื่นๆเพื่อเป็นการรักษาหรือป้องกัน นะครับบทนี้ เป็นบทที่เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับท่านได้ มาแจ้งมาบอกถึง การอธิบายอัตเตาฮีดการให้ความหมายอัตเตาฮีด ซึ่งในบทนี้ก็ การให้ความหมายอัตเตาฮีดบิดิดดิฮีด้วยกับสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับอัตเตาฮีด อัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็อัชชิรกุนะเป็นการตั้งภาคีต่อพระองค์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม นะครับการที่มากล่าวถึงอัชชิรก นะเพื่อเป็นการให้ความหมายอัตเตาฮีดนะครับด้วยกับสิ่งที่มันตรงกันข้าม ก็เพื่อที่จะนะครับมาบรรยายเขาเรียกว่ามาชี้แจง นะครับมาเตือน นะมาชี้แจงมาอธิบายถึงภัยอันตรายของมัน นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับอัตเตาฮีด แล้วก็เมื่อสิ่งที่ตรงกันข้าม นะมาได้รับการอธิบายแล้วก็ทำให้ ได้รู้ถึงความสำคัญของอัตเตาฮีดนะครับดังนั้นบทนี้นะครับบทว่าด้วยเรื่องของมินัชชิรก นะครับถือว่าเป็นชนิดหนึ่งจากชิริก นะครับเป็นชนิดหนึ่งของชิริกก็คือการ สวมนะครับสวมกำไลนะครับสวม สวมใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นกำไลนะฮะหรือเป็นสร้อยเป็นอะไรเป็นเปลือกหอยเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไปสวมไปแขวน หรือพกพา หรือว่านำไปวางเอาไว้สถานที่ต่างๆในบ้านข้างบ้านบน หลังคาหรือว่าในรถในอะไรก็แล้วแต่ นะครับอยู่ใน ความหมายนี้หมดเลย นะครับถือว่าเป็นชนิดหนึ่งของการชิริกการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลา วัลคอยตนะครับแล้วก็เส้นด้าย นะอาจจะมีการผูกข้อมือ นะครับหรือว่าเป็น เส้นด้ายนะหรือว่าเชือก เอามามัดรอบเอวหรือว่ามามัดคอสัตว์หรือว่าเอามามัดมาผูกที่รถที่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ เราอาจจะเห็น ศาสนิกอื่นเขาปฏิบัติกัน นะครับเขาจะมี เชือกนะครับที่ทำเป็นกำไลมือสีแดงนะครับแล้วเขามีความเชื่อว่ามันสามารถที่จะปกป้องคุ้มครอง นะสามารถที่จะขจัดภัยอันตราย นะครับอันนี้คือ การปฏิบัติของศาสนิกอื่นเขามีความเชื่อเช่นนั้น นะครับซึ่งในอิสลามถือว่ามันเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็คำว่าลิรอฟินบะละเอาดัฟอี เพื่อที่จะเป็นการรักษารอฟอินบะละ นะเป็นการคลี่คลายปัญหาขจัดปัญหาขจัดภัยขจัดทุกภัยต่างๆหรือว่ารักษาหรือรอฟอินบะละก็คือหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นแล้ว อันนี้สวมใส่มันเอามาแขวนเพื่อที่จะขจัด นะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าขจัดทุกภัยต่างๆเอาดัฟอีฮีหรือว่า ปกป้องนะครับปกป้องคุ้มครองอันนี้คือมันยังไม่เกิด สุขภาพดีแข็งแรงอยู่สุขสบาย นะอาจจะมีคนมาแนะนำมาบอกว่าคุณต้องแขวนนั่นแขวนนี่นะคุณต้องเอานี้ไปเก็บเอาไว้นะจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมีความสงบสุขนะไม่มีภัยพิบัติอะไรมาเกิดขึ้นนะป้องกันขโมยป้องกันภัยอะไรต่างๆป้องกันไฟไหม้อะไรต่างๆแล้วก็หลงเชื่อแล้วก็ไป ยึดเอาสิ่งของมาแล้วก็นำมาเก็บเอาไว้นำมาแขวนนำอะไรต่างๆอันนี้คือบทนะครับว่าด้วยเรื่องของมินัชชิรกถือว่าเป็นชนิดหนึ่งของ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็บทนี้เนี่ย คือเชคได้เริ่มต้นด้วยกับ ชิรกอัสกอรชิริกเล็ก นะครับชิริกเล็ก ก็คือชิริกเล็กในที่นี้ก็หมายความว่าการที่ไปแขวนสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับแขวนสิ่งหนึ่งสิ่งใด สมมติว่าแขวน เอา เปลือกหอยมาแขวน นะครับแล้วก็ไปยึดเอามันเป็นสาเหตุ นะครับว่าจะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง คุ้มครองป้องกัน นะครับหรือว่า จะเป็นสาเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เขาหายป่วย ก็หมายความว่าแขวนสิ่งต่างๆแล้วก็ยังมีความเชื่อมีอะกีดะห์ว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงคุ้มครองดูแลนะเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยนะมีอิติกอดมีความเชื่อเช่นนี้นะการไปยึดเอาสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงกำหนดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อนุมัตินะไปยึดเอาตรงนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นชิรกุลอัสกอร นะเป็นชิริกเล็กแล้วมันจะนำพาไปสู่ชิริกใหญ่ในวันหนึ่งวันใด นะครับก็คือหมายถึงว่า ไม่ได้เชื่อว่าตัวของมันนะมีอำนาจมีความสามารถที่จะให้คุณให้โทษใดๆไม่เชื่อตรงนั้นเชื่อว่าผู้ที่ให้คุณให้โทษผู้ที่ให้หายป่วยก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแต่ไปยึดเอาสิ่งนี้ที่มันไม่ใช่เป็นสบับสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นชิริกเล็กแต่ถ้าเมื่อใดนะไปเชื่อว่าสิ่งที่นำมาแขวนเนี่ยมันมีอิทธิพล นะมันมี ความสามารถมีคุณสมบัตินะให้คุณให้โทษได้ นะถ้าแขวนเปลือกหอยแล้วจะร่ำจะรวย แขวนเปลือกหอยแล้วจะได้รับราชได้รับริสกีจะอยู่เย็นเป็นสุข นะ แขวนเปลือกหอยแล้วจะ ทำให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยตัวของมันเนี่ยมีอิทธิพลให้คุณให้โทษถ้ามีความเชื่อเช่นนี้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นชิรกุลอักบัร เป็นชิริกใหญ่ นะถ้าชิริกใหญ่แล้ว ตกศาสนานะออกศาสนาไปเลย นะสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นเรามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เรามีคำว่าอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชิริกทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น นะครับดังนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับถือว่าการไปแขวนสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับมันเข้าข่ายในเรื่องของชิริกเราก็ต้องระวังนะครับอย่างที่ได้แจ้งเอาไว้ การที่ไปแขวนสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนี่ยนะถ้ามีความเชื่อ ว่ามันให้คุณให้โทษนะครับมันมี อำนาจมีความสามารถที่จะให้คุณให้โทษได้อันนี้ถือว่าเป็นชิริกใหญ่แต่ถ้าแขวนยึดเอาเป็นสาเหตุ นะครับว่า จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้หายป่วยนะคือเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้หายป่วย อัลลอฮ์ทรงมีอำนาจแต่ไปยึดเอาสาเหตุไปยึดเอาสิ่งนี้นะครับ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงกำหนดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บัญญัตินะครับ นะถือว่าเป็นชิริกเล็ก นะครับ อย่าง อีกประเภทหนึ่งตรงที่ว่าสิ่งใดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บัญญัติเอาไว้ว่ามันเป็นสาเหตุ เช่นยาเช่นเกี่ยวกับเรื่องของฮับบะตุสซอดาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำผึ้ง นะเรา ทานน้ำผึ้งนะเป็นยารักษา นะครับเราเชื่อว่าอันนี้มันเป็นสบับเป็นสาเหตุแต่ผู้ที่ให้หายผู้รักษาคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเวลาเราไปหาหมอ เวลาเราไปทานยา พอหายป่วยแล้วเราก็ต้องบอกอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาก่อนอัลลอฮ์เป็นผู้ให้หายหลังจากนั้นยาตัวนั้นยาตัวนี้หลังจากนั้นหมอคนนั้นคนนี้ดีมากเลย นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญนะครับถือว่าเป็นเรื่องอะกีดะห์เรื่องหลักความเชื่อนะครับที่เราท่านทั้งหลายต้องทำความเข้าใจแล้วก็แยกแยะให้ดีนะครับ ดังนั้นฮุกกลมเกี่ยวกับการแขวนเส้นด้ายหรือว่า แขวนเครื่องรางอะไรต่างๆเนี่ยนะ สิ่งที่คล้ายๆกับ เส้นด้ายเส้นเปลือกหอยเพื่อเส้นใดเนี่ย ถ้าแขวนแล้วเนี่ยฮุกกลมของมันเนี่ยก็ ถ้าหากว่าคนที่ไม่รู้เราก็ต้องสอนต้องบอก นะครับเราเห็นคนเขาแขวน เปลือกหอย นะครับหรือว่าแขวนเชือกแขวนอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องถามก่อนว่าเขาแขวนทำไมแขวนเพื่ออะไร นะถ้าเขาบอกว่าเขาแขวนเอาไว้เพื่อความสวยงาม ถ้าเป็นผู้ชาย นะถ้าเป็นผู้ชายไปแขวน สร้อยแขวนไอ้ ทองเหลืองใส่กำไลทองเหลืองหรือว่ามีเชือกแดงเชือกเหลืองผูกแขนผูกขาผูกอะไรเนี่ย เราก็ต้องถามเขาถ้าเขาบอกว่าเอาไว้เพื่อความสวยงามเราก็จะต้องบอกเขาว่านั่นเป็นการเลียนแบบนะครับเป็นการเลียนแบบผู้หญิง ซึ่งศาสนาห้ามเอาไว้ นะครับห้ามผู้ชายไปเลียนแบบผู้หญิงห้ามผู้หญิงเลียนแบบผู้ชายก็คือมันถูกสาปแช่งท่านนบีสาปแช่งเอาไว้นะใครที่ไปเลียนแบบผู้หญิงผู้หญิงเลียนแบบผู้ชาย นะครับถูกห้ามเอาไว้แล้วก็เช่นเดียวกันไปเลียนแบบศาสนิกอื่น ไปเลียนแบบมุชริกผู้ที่ตั้งภาคี ที่เขา แขวนเอาไว้เพื่อเป็น มีความเชื่อว่ามันให้คุณให้โทษนะครับมันตะชับบะบิกอมินฟะฮุวมินฮุมไปเลียนแบบกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเขาก็คือกลุ่มชนนั้น นะดังนั้น ผู้ชายนะครับไม่อนุญาตให้มาบอกประดับประดาหรือว่ามาเพื่อความสวยงามตรงนี้นะครับ แล้วอันไหนที่มันเป็นความเชื่อของศาสนิกอื่นเราก็ไม่ทำเราก็ออกห่าง นะครับ แต่ถ้าหากว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าแขวนแล้วถ้าผูกแล้ว นะมันจะเป็นสาเหตุทำให้หายป่วย มันจะเป็นสาเหตุนะปกป้องคุ้มครองจากยินจากชัยฏอน นะครับ แต่ถ้าหากว่าเขามีความเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้คุ้มครองดูแลอัลลอฮ์ซุบฮานะเป็นผู้ให้หายป่วยถ้าเขามีความเชื่อตรงนี้มีอะกีดะห์ตรงนี้ แต่ยังไปยึดสาเหตุตรงนี้อันนี้ถือว่าเป็นชริกเล็ก ซึ่งชริกเล็กเนี่ย อักบารุกะบาอิรมันเป็นบาปใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับเป็นบาปใหญ่ เป็นบาป ใหญ่ที่ อักบัรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วที่นะ จะต้องถูกลงโทษอย่างหนักแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ทำให้ตกศาสนานะ แต่ก็ ถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่สุดแล้ว นะแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดนะ เขามีความเชื่อว่าสิ่งที่เขานำมาแขวนนำมาผูกนำมาเก็บนำมาวางเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นให้คุณให้โทษ เชื่อว่าสิ่งนั้นมีอิทธิพลนะครับหรือว่าเชื่อว่ามันมีคุณสมบัตินะให้คุณประโยชน์นะสามารถ ให้มีความสุขให้มีความสงบสุขให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ถ้ามีความเชื่อเช่นนี้หรือว่ามันสามารถปกป้องให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆถ้ามีความเชื่อเช่นนี้ถือว่าเป็นชิรกุลอักบัร เป็นชิริกใหญ่ นะฟัลอียาซุบิลลาห์ขออัลลอฮฺตะอาลาทรงคุ้มครองเรานะครับให้พ้นจาก ทั้งชิริกเล็กชิริกใหญ่นะครับขอให้เราพ้น นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับขอให้เรานั้นได้เข้าใจในตัวบทหลักฐานในบทบัญญัติของอิสลามดังนั้นนะครับก็ขออัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบแทนให้กับเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบที่ท่านได้เรียบเรียงตำรับตำราของท่านเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เข้าใจคำว่าอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็ให้เรานั้นได้เข้าใจสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับอัตเตาฮีดก็คืออัชชิรกุนะครับ และท่านเชคมุฮัมมัดอับดุลวะฮาบก็ได้นำหลักฐานจากอัลกุรอานมานะครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลอะฟะรออัยตุม มาตะดอูนะมินดูนิลลาฮิอินอาราดะนียัลลอฮุบิดุรรินฮัลฮุนนะกาชิฟาตุดุรริ เอาอาราดะนี บิเราะห์มะติน ฮัลฮุนนะมุมซิกาตุเราะห์มะติ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด อัฟรออัยตุม นะอัคบิรูนีความหมายคำว่าอัฟรออัยตุมอัคบิรูนีพวกท่านทั้งหลายจงบอกฉันหน่อยเถอะ มาตะดอูนะมินดูนิลลาห์ สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายวิงวอนขออื่นจากอัลลอฮ์นั้น อินอาราดะนียัลลอฮุบิดุรรินหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์ นะครับที่จะให้ความทุกข์ยากแก่ฉันแล้วฮัลฮุนนะกาชิฟาตุดุรริ นะ พวกมันนะครับสามารถที่จะ ปลดเปลื้อง ความทุกข์ยาก ของพระองค์ได้ไหม นะครับ อันนี้คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามนะครับบรรดาผู้ที่ วิงวอนขอสิ่งอื่นขอวิงวอนขอต่อผู้อื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ ที่จะให้ ดุรก็คือความทุกข์ยากนะไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า ความยากจนหรือภัยบาลาภัยพิบัติอะไรต่างๆมาประสบกับฉันเนี่ย ไอ้พวกมันสามารถหรือไม่นะที่จะมา ปลดเปลื้อง นะความทุกข์ยากเหล่านั้น นะความทุกข์ยากของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดให้ฉันนะพวกมันสามารถไหม เอาอารอดานีบิเราะห์มะตินฮัลฮุนนะมุมซิกาตุเราะห์มะติ หรือว่าถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ที่จะให้ฉันได้รับความเมตตา นะความสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ความร่ำรวย ฮัลฮุนนะมุมซิกาตุเราะห์มะติ เราะห์มะติ พวกมันเนี่ย นะ จะสามารถที่จะยับยั้งความเมตตาของพระองค์ได้ไหม นะครับ คำตอบก็คือกุฟาร์มุชริกีนรู้ดีว่า รูปปั้นรูปเจเวตที่พวกเขาเคารพบูชาอยู่นั้นมันไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษกับพวกเขาได้ นะครับที่พวกเขาเคารพภักดีเคารพกราบไหว้รูปปั้นรูปเจเวตที่พวกเขาทำขึ้นมากับมือนั้น พวกเขามีจุดประสงค์ว่าลิยุกอริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟา นะพวกเขาต้องการที่จะให้พวกเขานั้นได้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ แล้วก็พวกเขาหวังว่าพวกมันเนี่ยจะเป็นชุฟาอะห์ เป็นผู้ที่ขอ นะขอความช่วยเหลือ ให้พวกเขาในวันกิยามะห์นะพวกเขามีความเชื่อเช่นนั้นเท่านั้นแต่ในดุนยานี้พวกเขา มีคำตอบคือพวกนี้ลายะดุรวะลายันฟะ นะครับไม่สามารถให้คุณให้โทษใดๆทั้งนั้น กุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดฮัสบียัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอเพียงแก่ฉันแล้ว อะลัยฮิยะตะวักกะลุลมุตะวักกิลูนพระองค์เท่านั้นที่บรรดาผู้ที่มอบหมายจะมอบหมายต่อพระองค์ อัลลอฮ์เพียงพอแล้ว นะครับที่เราจะมอบหมาย นะครับเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นที่จะให้ความช่วยเหลือกับเราได้ในทุกเรื่องทุกราว ดังนั้นเราก็ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายต่อพระองค์เราทานยา นะครับยาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเป็นสบับเป็นสาเหตุ นะครับเรายึดเอาสาเหตุที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติให้ สิ่งอื่นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุมัติให้มันเป็นสาเหตุ เราก็ไม่ยึดเราก็ไม่เอา เมื่อเรายึดเอาสาเหตุแล้วหลังจากนั้นเราก็ตะวักกันมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีอีหม่านมีความศรัทธาในเรื่องของกอฎอกอดัรอัลลอฮ์ทรงกำหนด ทานยาแล้วเนี่ยมอบหมายต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้หายก็อัลลอฮ์ทรงกำหนดอัลลอฮ์จะไม่ให้หายก็อัลลอฮ์ทรงกำหนดแล้ว และเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้เราหายก็อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอัลลอฮ์ทรงกำหนดว่าไม่ให้หายเราก็ต้องยินดี นะมีความพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดและซอบัรอดทนหวังผลตอบแทนจากพระองค์ นะครับอันนี้คือ อะกีดะห์หลักความเชื่อที่ถูกต้อง นะเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็คำว่ามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นอายะกุรอานนี้นะครับ ท่านมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านได้ยกมาเพื่อที่จะให้เราได้รู้ถึงสภาพของมุชริกีนบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีซึ่งชิริกของพวกเขาเป็นชิริกใหญ่ นะนำมาเป็นหลักฐาน นะต่อชิริกเล็ก ซึ่งชิริกเล็กเนี่ยมันความหมายของมันก็อยู่รวมอยู่ในอายะเนี่ยคือชิริกทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามโดยเฉพาะยิ่งชิริกใหญ่ ชิริกเล็กอัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงห้าม นะครับดังนั้นก็ให้เราได้รู้ได้เข้าใจว่า สิ่งที่ ถูกนำมาแขวน ถูกนำมาสวม นะครับแล้วยึดเอามันเป็นสาเหตุสบับ ว่าจะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักษาให้หายอัลลอฮฺจะคุ้มครองป้องกัน ถ้ามีความเชื่อเช่นนี้อันนี้เป็นชิริกเล็ก นะครับ และจะนำพาไปสู่ชิริกใหญ่ แล้วก็ถ้าหากว่าไปเชื่อว่าสิ่งที่นำมาแขวน นำมาผูกนำมาวางเอาไว้มัน มีอิทธิพลหรือว่ามีคุณสมบัติมีความสามารถที่จะให้คุณให้โทษได้ นะอันนี้ถือว่าเป็นชิริกใหญ่ฟะลียาซุบิลลาห์ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองเราครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ขอจากลากันไปก่อนไว้เจอในตอนต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์